เปลี่ยนเฟืองท้ายนะครับอย่างเดียวนะครับ remap เปลี่ยนเฟืองท้ายรอบ 2,000 ก็ได้ประมาณ120 103นะครับไหลๆเลย นี่ครับ เนี่ยครับรอบ 2,000 5 เกียร์นะครับไม่ใช่6 เกียร์ เนี่ย รอบ 2,000 ก็ได้ประมาณ103 104ครับอยู่โซนนี้เลย ไหลมากครับไม่ต้องแตะคันเร่งเลยนะเนี่ย เงียบไปเลยเนาะคุยกันรู้เรื่องเลยเนาะ เมื่อกี้มาคุยกัน
เงียบกิ๊บเลยมันจะเมื่อกี้มันจะขึ้น หน่อย
เนี่ยอยู่ขวามือเลยเนี่ย ไปเหยียบเอาแต่ผมไม่เหยียบ <laughs> เหยียบเอาถ้ากล้าเหยียบโอเค โอเคได้พี่เนาะ ครับพี่ขอบคุณมาก
เดี๋ยวเลย
ครับพี่ โคตรเงียบเลยอะ
เงียบเงียบ
เงียบกิ๊บเลยอะ
นี่ก็คือ
ครับ
หน่อย
โอเคลองแค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวพี่ไปลองเอา
ครับ ผมก็ขับประมาณนี้เลย
ครับพี่
ไม่ได้ซิ่งอะไรเยอะแยะ